มา81ตัวเดิมเลย
เอาใบที่ใบ
อันนี้เดินทางมาขอที่ไหนนะคะเมื่อกี้นี่
นั่นไง
ที่นี่บ่
ที่นี่หนูไม่เคยไปนู่นเลยคน
ที่นี่โอ้
บ่
เยอะ
อ๋อ
จะมาแต่ที่นี่แหละ
ขอตรงไหนครับ
กระท่อมละสังขาร
ก็ขอตรงนู้นค่ะตรงศาลาใช่ไหม
ตรงนู้นน่ะ
ใช่
โอ้ตรงศาลา
ใช่ ขอได้ตัวนี้เรามาขอตัวนี้ว่าถ้าตัวนั้นที่หนูขอนะไม่ใช่ขอให้หล่นมาตัวเดิมใช่ไหม
ก็ได้เลข 9เลย
อืม ก็หล่นมาตัวเดิม
หล่นมาตัวเดิม เป็นซื้อได้เต็นล่างอ่ะ
อื
อ๋อ
ม
เพิ่นเลยบ่ซื้อบนให้
เออเพิ่นก็ซื้อแต่ตัวละไหน1,100บ่หรือไง
600คือ600
พุ่นน่ะโอ้โฮ
600 คูณ600
ซื้อ
ซื้อแต่ล่าง โอ้อันนี้เป็นลูกชาย
ลูกชายตัวใหญ่กว่าแม่ยังคักอะ
ลูกคนเดียวบ่จ๊ะ
ลูกสองคนมันเป็นหัวปีท้ายปี
ใหญ่หมดแล้วแม่นบ่
ยายเป็นแบบตัวกินยาหมดแล้ว
ป๊าดแม่ก็ยังสาวอยู่เดี๋ยวนี้เนาะแม่จักปีแล้วเนี่ย
45
โอ้45ปี47อันนี้พี่47ปีจ้า
บ่ ไก่กันพี่
<laughs> ลูกก็ใหญ่เนาะเอ้ยลูกใหญ่เป็นบ่าวหมดล่ะ
เพิ่นสิเกณฑ์ทหารนั่นน่ะ
บ่
ก็เลยพาเพิ่นมาไหว้นำ
โอ้ใครอยู่ตัวล่ะนำมานำแม่
อ๋อว่าอยากเป็นเนาะ
เนาะใครอยู่เด้มานำแม่
อยากติดเนาะ
เนาะ
สารพีของแม่
โอ้ ไม่อยาก
อืม
ไปสายไปนำกันตลอด
โอ้อย่าไป
บ่
ค่ะ
ว่าเสียเวลา
โอ้ดีตัวล่ะ ไปเฮ็ดบุญก็ไปนำกัน
ไปนำกันตลอด
โอ้แสดงว่าลูกแม่เนี่ยไป เนาะไปนำกันตลอด
คำคูณอยู่
เอาบัดนี้คนก็สิ
เพิ่นคำคูณอยู่เพิ่น
บ่ บ่ดื้อบ่หยังเนาะแม่นบ่ โอ้เลี้ยงลูกได้
บุญวาสนา
วาสนา
ดีคัก
ดีบุญดี
ดีอยู่
วาสนาดีอยู่
วาสนาดีอยู่
อืม ลูกอีกผู้หนึ่งบ่มาบ่บัดเนี่ย
บ่อยู่กรุงเทพอันนั้นคือกันอันนั้นแฮงแต่ธรรมะธัมโมแม่บอกให้
บ่อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ซื้อเลขให้เพิ่นว่าจั่งใดฮู้บ่ อุ้ยเพิ่นซื้อศีลอันนั้นหนูถือศีลหากะขาดหมดติแม่เพิ่นว่า
ว่า
อืมผู้หญิงบ่
อืม
ผู้ชาย
โอ้ผู้ชายทั้งสอง
แสดงว่าบุญวาสนาดี
มีบุญวาสนาดี
เพิ่นถือศีลห้า
อืม
เออแม่บอกให้ซื้อเลขให้นำเพิ่นว่าซื้อบ่เป็นแม่นะหนูถือศีลห้า
อืม
จ้ะ
อยู่นะ
โอ้
เราบ่ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งหรอกได้ลูกสองคนดีปานนี้ก็เท่ากับถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
ได้ลูกดีอา แม่น
นายลงมา
เด็กน้อยอะเดี๋ยวนี้มันดื้อเนาะอืมก็เลี้ยงลูกดีถือว่าเรามีบุญเดะ
อืม อืม
บุญเติบอยู่
บุญบุญ
ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว
แม่น
วาสนาดี
จ้ะ
แม่นวาสนาดี
มาลงมาเร็ว
ค่ะคุณแม่กับคุณลูกเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะเดินทางมา กราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงนะคะ แล้วก็จะเกณฑ์ทหารแล้วก็ไม่อยากติดทหารนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าแม่นี่เป็นผู้โชคดีมากๆนะคะท่านผู้ชมคะ
ก็จะติดต่อเลย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม อุ้ยมันก็ออกสองตัวนั่นแหละ
ตัวไหนนอบัดนี้ ตกลงมาจักอันจักไม้
นี่มันออกตัวนี้ก่อนหนูนึกว่าเหล็กตัวเดียวมันเหล็กหลายตัว
เออสองตัว49บ่
เออนี่แหละหนูก็เลยไปซ้ำอีกนึกว่ามันเป็นเหล็กตัวเดียว
บ่ อีกอันหนึงเด้
เนี่ย
79 79กับ49โอ้ 9 9 หลัง9หลังเนาะ
เก่ามากแล้ว อืม
79กับ49 นะคะ
ก็เนี่ยแหละตัวก่อนอ่ะหนูนึกว่ามันเลขตัวเดียวเหมือนเซยมซีเนี่ยนะ
บ่
ก็เลยเขย่า
เขย่าตัวนี้มันตกมาก่อน
อืมก็นั่นแหละ
ไอ้79มาที่หลังบ่
ใช่
อ้าวนี่เครื่องนี่ว่า
79กับ 49 นะคะชอบ49บ่
49นี่แหละ
ยกไหวไหมลูก
เพราะว่า49ตกมาก่อน <laughs> ก็หนูไม่รู้นึกว่ามันสองเอมัน
เนาะ มีตัวเดียว
ไม้ละตัวเดียวไง
มีสองตัว
เออ
ก็จับใส่กันก็ได้3ตัวสลับไปสลับมาเนาะ
แม่
ภายใน4ตัวนี้79กับ49นะคะ โชคดีเด้อจ้ะมื้อนี้
จ้า
ขอบ่อยากเป็นทหารก็อย่าให้เป็นเนาะบักหลาเนาะ <laughs> อย่าให้เป็นผู้ช่วยได้ล่ะ คันว่าเฮาบ่อยากเป็นนั่น <laughs> เนาะ ขอให้โชคดีขอให้มั่นๆ
มีโชคมีลาภทุกคนเด้อ
จ้ารวยๆนะคะสุขภาพร่างกาย
ยิ่งไม่อยากเป็นยิ่งอยากจะให้เป็นเลยเอา
แข็งแรงนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวแอดมินนะคะก็มาสรุปตัวเลขนะคะของ น้องนะคะที่มาทำบุญทุกวันเกิดนะคะท่านผู้ชมก็ มา3ครั้งนะคะก็ได้โชคลาภ3ครั้งทุกทั้งสองทั้ง3ครั้งนะคะ มาในวันเกิดนะคะมาทำบุญที่กระท่อมละสังขารบ้านรุน งวดนี้ก็ไปเซียมซีได้79กับ49นะคะ79 49นะคะเพราะว่าตกมา2อัน2ไม้นะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะคะเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะสำหรับ แนวทางตัวเด็ดๆนะคะเลขมงคลเนาะ ก็ แอดมินนำเสนอนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะกับ ผู้ที่มาขอโชคขอลาภนะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ ขออะไรก็ได้สำเร็จนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแต่ว่าแอดมินก็เชื่อนะคะเพราะว่าแอดมินก็เคยเจอมากับตัวเองเนาะ แอดมินก็ให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นเพียงแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะไม่ว่าจะขออะไรก็สำเร็จนะคะกับองค์หลวงปู่สวงนะคะ จิตถึงท่านท่านถึงเรานะคะถ้าท่านไม่รู้จักหลวงปู่สวง นะคะที่มาที่ไปนะคะก็อ่านประวัติดูใน ทางช่อง YouTube ก็ได้หลายๆช่องนะคะท่านผู้ชมคะ เป็นหลวงปู่ที่ เจ้าแห่งโชคลาภนะคะหลวงปู่เทวดาเดินดิน เทวดาเล่นดินนะคะ อันนี้ก็แนวทางของน้องนะคะที่เดินทางมานะคะ มาขอนะคะ ทุกครั้งปีละครั้งนะคะ วันเกิดมา3 รอบ 3 ครั้งนะคะ แล้วก็ได้โชคได้ลาภนะคะ จากหลวงปู่สวงนะคะ จากเซียมซีบ้างจากจับปิงปองบ้างนะคะ ค่ะงวดนี้ก็79นะคะ49อย่าลืมว่า7นะครับ1นะคะ แทนกันได้นะคะ เป็น1ก็ได้นะคะ1979นะคะ1979นะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุล นะคะ นี่ก็ต้นจบกใหญ่นะคะ ท่านผู้ชมคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินนะคะ ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ มี ความสุขความเจริญแล้วก็มีโชคมีลาภนะคะ รับชม หลวงปู่สวงแล้วนะคะ ขอให้ได้โชคได้ลาภนะคะ ไม่ว่าแต่ขออะไรก็ให้สำเร็จแล้วก็ขอให้หลวงปู่สวงนะคะ ตามไปเข้าฝันตามไปช่วยท่านผู้ชม FC แฟนช่องทางแฟนเพจนะคะ ทาง YouTube มณี channel นะคะ ขอให้ท่านสำเร็จนะคะ ขอให้หลวงปู่ดลบันดาลให้โชคให้ลาภลูกหลานนะคะ ที่รับชมทางช่องมณี channel นะคะ ขอให้ได้ ขอให้ถูกขอให้สำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะค่ะ ที่แอดมินนำเสนอไปนะคะ กับแนวทางนะคะ ก็ ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้โชคดีจ้าแอดมินลาไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า